สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะเดินทางมาที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานนั่นเองครับซึ่งวันนี้เองฮะทางสมาคมคีตะมวยไทยเขามีการจัดกิจกรรมระดมทุนนะครับเพื่อที่จะนำเงินนะไปส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไปสู่เวทีโลกนะฮะสำหรับคีตะมวยไทยครับวันนี้เองก็จะมีการกิจกรรมที่จัดขึ้น ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้เองเนี่ยต้องขอบอกว่ามีหลากหลาย ชนชั้นอาชีพนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีการแสดงกาลาดินเนอร์ด้วยนะฮะรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกระทรวงวัฒนธรรมที่จะมาร่วมกิจกรรมระดมทุนในการหาเงินส่งเสริมของสมาคมคีตะมวยไทย เพื่อจะผลักดันให้คีตะมวยไทยเนี่ยสู่บรรจุสู่มวยโลกนั่นเองครับ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรติดตามในรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับ
และนี่คือผ้าไหมไทยร่วมสมัยจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนำโดยคุณชัญพัฒน์แจ่มจำรัด คุณณัฐนิชาพงษ์ภูล คุณพัฒธิตาพัทรการพงศ์ดีไซน์โดยคุณฮีรันกฤษพัทรบริบูรณ์กุลนะครับ คุณสรัญญาลีสุขสาม คุณสลินทิพย์เฉิน คุณธนวรรณผู้ธงแก้ว คุณพรไพลินเรือกดีมาในเสื้อผ้าของคุณธีระฉันทสวัสดิ์ครับ
คุณพลอยณภัส กาญจนพงศักดิ์นะคะ มาในการดีไซน์ของคุณถากรถาวรโชติวงศ์ค่ะ
คุณศศินันท์ตันละไมงาม คุณสิริพัชชาสุปรีวรกิจ มาในเสื้อผ้าของคุณทวีศักดิ์สมานมิตรครับ
คุณพลอยไพรินทร์สืบกุศลนะคะ มาในการออกแบบเสื้อผ้าโดยคุณพลัดพลาติกค่ะ
คุณนิชาพัฒน์ชัยอุดม คุณประภาวรินทร์แจ่มจำรัด มาในเสื้อผ้าของคุณพีรพงษ์ชัยยุรีครับ น้องเตโชดมดาราพันธ์นะครับ น้องกัสติน ขอเสียงปรบมือให้กับ นางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์และดีไซเนอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟชั่นโชว์รุ่นเยาว์นะครับ ผ้าไหมไทยร่วมสมัยจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรมภายใต้โครงการพัฒนาออกแบบเครื่องแต่งกายผ้าไทยร่วมสมัยหรือ Ready to Wear และโครงการพัฒนาผ้าไทยร่วมสมัยชายแดนใต้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ถึง 2565 โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับ
นางแบบกิตติมศักดิ์ท่านถัดไปค่ะ คุณอิสรีพักหารสวัสดิ์ คุณอิสรีพักหารสวัสดิ์ ประธานกรรมการบริษัทมิลเลียนไทยซัพพลายจำกัดค่ะ
เด็กหญิงพลอยพัชชาวิเชียร น้องข้าวหอมนะครับยุวทูตจิตอาสาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสู่สากลนะครับ
และนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์สำหรับชุดนี้นะคะ คุณอาทิติยาเบญจปักหรือว่าผู้กองแคทค่ะ
คุณอารยาวิทยาทรงพลครับ
คุณอิสรีพักหารสวัสดิ์ค่ะ
ทันตแพทย์หญิงสระเดชประพันธ์
คุณกมลทิพย์กรวิจิตรกุลค่ะ
เด็กหญิงพิมพัฒน์พรอนันตระกูล
คุณณัฐภัทรการโชติสิริค่ะ
เด็กหญิงพลอยพัชชาวิเชียร
คุณดวงจันทร์แก้วใจค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะเดินทางมาร่วมงานคีตะมวยไทยนะฮะสู่มวยโลกนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ต้องบอกว่าจัดขึ้นนะฮะเพื่อหารายได้เพื่อระดมทุนเพื่อส่งเสริมในส่วนของศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้สู่สากลนั่นเองครับ วันนี้ผมอยู่กับคณะผู้จัดงานครับดรเกรียงศักดิ์ครับท่านเป็นคณะผู้จัดงานและเป็นประธานในส่วนของสมาคมคีตะมวยไทยนะครับ อยากให้ท่านพูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วปัจจุบันเองเนี่ยในส่วนของแม่ไม้มวยไทยมีปัญหาอย่างไรยังไงบ้างทำไมถึงจัดงานนี้เกิดขึ้นครับ
ครับ สำหรับในงานวันนี้นะครับ สมาคมคีตะมวยไทยเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานขับเคลื่อน ซึ่งอยู่ภายใต้การกีฬาแห่งประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ทีนี้ที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่า สมาคมคีตะมวยไทย หรือคีตะมวยไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทย ซึ่งได้รับการรับรองในสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ ก็แปลว่าในประเทศในโลกนี้สมาคมที่ดูแลเกี่ยวกับมวยไทยทั้งหมด100กว่าประเทศ150 154 ประเทศเนี่ยนะครับ เราได้รับรองคีตะมวยไทยแล้ว เมื่อรับรองเสร็จเนี่ยต่อไปนี้คีตะมวยไทยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแล้วนะครับ เราจะต้อง เปิดให้ทุกประเทศเนี่ยแข่งขันโดยผ่านกติกาที่เราได้ปรึกษาร่วมมือกับประเทศสมาชิก ทีนี้ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนะครับสมาคมกีฬามวยไทยคีตะมวยไทยเนี่ยหรือคีตะมวยไทยเนี่ยนะครับเราต้องร่วมมือกับสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย สภามวยไทยโลก แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราจะต้องมาขับเคลื่อนว่าประเทศไทยจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราก็มีแผนที่จะต้องมาดำเนินการตั้งแต่ระดับท้องถิ่นนะครับ คือจังหวัดมาเป็นการแข่งขันระดับภาค มาเป็นการแข่งขันระดับประเทศ แล้วก็ได้แชมป์ประเทศ เมื่อได้แชมป์ประเทศก็ต้องส่งไปกับประเทศสมาชิกทั่วโลก แล้วแต่ประเทศสมาชิกเหล่านั้นจะใครจะเป็นเจ้าภาพในแต่ละปีนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบ ทีนี้วันนี้ เราต้องยอมรับว่าถ้าเราใช้งบประมาณภาครัฐเพียงลำพังเนี่ยในภาคส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดมาก เราเลยได้จัดงาน คีตะมวยไทย Gala Charity ก็แปลว่าระดมทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ระดมช่วยกัน เพื่อที่จะอยากได้เงินทุนสักก้อนใหญ่ ๆ เพื่อที่ให้นักกีฬาทั้งประเทศเนี่ยที่ผ่านกระบวนการแข่งขัน แล้วก็ต้องส่งต่อไปยัง นานาชาติจากทั้งโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำพูดว่าคีตะมวยไทยเนี่ยต่อไปจะเป็นมรดกไทย แต่ไปสู่มรดกโลก และวันนี้ที่เราประทับใจนะครับ วันนี้ท่านอธิบดีในฐานะมาแทนปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ก็ได้ประกาศว่าภายในเดือนมีนาเนี่ยจะเอาเข้าเป็นมติครม.ว่าให้คีตะมวยไทย หรือศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยเข้าไปบรรจุในมรดกโลก เพราะเนื่องจากว่าไม่ต้องใช้ ปะทะ มันเป็นศิลปะเอาแม่ไม้มาใช้ หรือเราเรียกกันอีกอย่างนะว่าคีตะว่า เป็นเรื่องของแอโรบิกมวยไทยนะครับ เพราะฉะนั้นตามวัตถุประสงค์ก็คือชัดๆเลยครับวันนี้คือระดมหาผู้สนับสนุน วันนี้เราก็เชิญชวนกันทั้งประเทศนะครับ จะเห็นว่าทางซ้ายขวาอะไรแต่ละส่วนนะครับ จะมีภาคส่วนของทางสาย ที่เดินแบบกิติมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มาร่วมเดินแบบไม่ใช่มาเดินธรรมดานะครับ ช่วยอีกสนับสนุนประชาสัมพันธ์ ช่วยบริจาคสนับสนุนให้สมาคมกีฬามวยไทยคีตะมวยไทยเนี่ยได้มีกองทุนเพื่อที่จะใช้ในการขับเคลื่อนกับเยาวชนต่อไปครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้จะสังเกตว่าเราต้องการให้เห็นภาพว่า มวยไทยเนี่ยมันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสรรเพชญที่8นะครับหรือพระพุทธเจ้าเสือนะพันท้ายนรสิงห์เป็นอย่างไรประวัติมีอย่างไรนะครับ ให้เห็นว่านี่คือมวยไทยเนี่ยสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าเป็นกรมทนายเลือก หมายถึงว่าพระกษัตริย์เนี่ยจะใช้มวยไทยซึ่งไม่มีอาวุธเป็นผู้ดูแลรักษาพระองค์ เพราะฉะนั้นนี่คือปลอดภัย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการแสดงละครจะเห็นย้อน อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เห็นว่า คีตะมวยไทยเนี่ยทุกเพศทุกวัยเยาวชน ออกกำลังกายได้อะไรได้แอโรบิก แต่ไม่ใช่ออกกำลังกายโดยทั่วไปต้องใช้แม่ไม้ประกอบ พอแม่ไม้ประกอบเสร็จเขาก็สามารถเลือกศิลปะในสิ่งที่เขาชอบ แต่ว่าสิ่งที่ภาคบังคับของเราคือไหว้ครู จะเห็นว่าเราแบ่งเป็นเหมือนสามส่วนนะส่วนแรกเนี่ยไหว้ครูเลย เพราะฉะนั้นไหว้ครูนี่ทั้งประเทศสมาชิก100กว่าประเทศต้องใช้เพลงสลามะ ภาคบังคับเลย 1.3 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ากีฬาคีตะมวยไทยเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับ การเดินแบบกิติมศักดิ์อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะทั้งจากกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็จากผู้ที่ทรงคุณวุฒินะให้เกียรติมาร่วมงานแล้วมาเดินแบบเสียสละนะครับ เพื่อที่จะระดมทุน แล้วก็ช่วยกันเพื่อสนับสนุนให้กับสมาคมกีฬามวยไทยคีตะมวยไทยนะครับ แม้กระทั่งรายการสุดท้ายจะเห็นว่านายโยงนะครับนายโยงนี่เราต้องยอมรับนะสามน้าฉ่อยเนี่ยนะฮะเขา ยกย่องเชิดชูศิลปะ เกี่ยวกับเรื่องของไทยๆเราเนี่ยและคีตะมวยไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งอันเนี้ยเราก็อยากจะให้ มีศิลปินที่เกี่ยวพันในเชิงวัฒนธรรม มากๆ แล้วก็มาก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนและคนทั่วไปได้เห็นความสำคัญของคีตะมวยไทยนะครับ
ว่าน่าจะมีจัดอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะร่วมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมในส่วนของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยสามารถติดต่อทางสมาคมได้
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเพจคีตะมวยไทยนะฮะเพจคีตะมวยไทยเนี่ยจะรวบรวมกิจกรรม แล้วก็ให้ท่านบริจาคได้เลยครับ บริจาคเข้ามาที่บัญชีของสมาคมเลยนะครับ แล้วก็สมาคมก็จะออกใบรับใบอะไรก็ไปว่าตามกระบวนการนั้น เพราะฉะนั้นมีน้อยบริจาคน้อยบาท 2 บาทก็ได้ครับ หรือใครมีมากก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรก็ได้ครับไอ้ตรงเนี้ยคือเราต้องระดมจริง ๆ เพราะ อย่างนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการระดมที่ให้แม่ไม้เนี่ยแม่ไม้มวยไทยก้าวไกลสู่ประชาคมโลกอย่างเรียกว่าเร็วสุดละ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีประเทศสมาชิกของชาวมวยไทยของเราเนี่ย100กว่าประเทศ เพราะฉะนั้นคีตะวิ่งทีเดียวไป100กว่าประเทศเลย
ส่วนของสมาคมเองเนี่ยที่จัดขึ้น มีการส่งเสริมคีตะมวยไทยให้สู่มวยโลกแล้วยังมีการส่งเสริมและช่วยเหลือในส่วนของเด็กๆ หรือว่าผู้ที่สนใจที่อยากจะ รู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างไรบ้าง
อันนี้สำคัญมากครับ เราจะประชุมกับ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะในสัปดาห์หน้าประเด็นนี้เลยครับ คือเราต้องการคุยกับทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ร่วมมือกัน คือในสถานศึกษาเนี่ย พื้นฐานยังไม่ต้องบังคับทั้งหมด แต่ควรจะมีชมรมคีตะมวยไทยในโรงเรียนนั้นๆ ทุกโรงเรียนพอเป็นชมรมเสร็จเนี่ยสมาคมจะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกดูแลเพื่อที่ไปส่งเสริมในการกรรมหรือส่งเสริมในเรื่องของการจัดการแข่งขันหรืออะไรฝึกซ้อมให้ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือกรอบของทางสมาคมที่จะร่วมกับทาง สำนักงานการศึกษานะฮะกระทรวงศึกษาธิการครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ